เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2565 ณ โรงแรมอมารี ดอนเมือง ได้มีการจัดงานมอบโล่รางวัลแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ อาจารย์ ศาสนพิธี นักธุรกิจผลิตภัณฑ์ ได้แก่รางวัล Best Award Asian Brand Beauty Product Awards Press Award 2022 หรือเนตรอัยรา และสมทบทุนโครงการโรงเรียนตระเวนชายแดนทั่วทุกภาค ดร.พัชรินทร์ ภูสวัสดิ์ ประธานโครงการโดยดร.อำนาจ หมัสดาย ประธานสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์สวนท ประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากพลเอกจิรศักดิ์เจริญสมบัติ แขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการขอเชิญสัมภาษณ์
ศาสนาดีเด่นครับ
จะมีท่านใดบ้าง ไปรับชมบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ต่อไปนะครับคุณเกียรติภูมิสิริพันธ์ครับหัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทครับ ในสาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติดีเด่นนะครับ ก็เป็นพรรคน้องใหม่นะสำหรับพรรคไทยสมาร์ท
ผมเกียรติภูมิหัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทครับวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลพระพิฆเนศนะครับจากพี่ๆนักข่าวช่วยเชิญผมมารับรางวัล คนดีของสังคมและ ผู้ทำประโยชน์ให้สังคมและประเทศชาตินะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านในการจัดงานครั้งนี้นะครับที่เล็งเห็นความดีที่เราได้ทำมานะครับทั้งพรรค ได้ทำโครงการหลายโครงการเลยนะครับแล้วก็วางแผนนโยบายไว้ มากมายเพื่อที่จะนำผล ให้เกิดการปฏิบัติได้จริงนะครับ ก่อนการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะครับเรากำลังรวบรวม ทีมงานแล้วก็ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีนะครับ ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยได้คิดแผนการคิดนโยบายแล้วก็โครงการดีๆเพื่อที่จะให้ประชาชน ได้รับความช่วยเหลือจากวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤต น้ำมันแพงวิกฤต การจ้างงานนะครับ การหารายได้วิกฤตหนี้นะครับหลายวิกฤตครับตอนนี้เราพยายามที่จะช่วยเหลือประชาชนก่อนนะครับเราหลีกเลี่ยงความขัดแย้งเราจะไม่ทะเลาะกับใครนะครับแล้วเราจะ ช่วยประชาชนให้มีรายได้นะครับ คำขวัญของพรรคเราคือปลดหนี้ มีรายได้หายจนคนไทยสมาร์ทครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมการกฤษคันธชัยเลขาธิการพรรคไทยสมาร์ทนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณสำหรับรางวัลตราช่างทองคุณธรรม สำหรับผมถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามีความภาคภูมิใจมากนะครับเพราะนั้นต้องขอขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการผู้พิจารณาที่ได้พิจารณาชื่อผมให้มีโอกาสเข้ารับรางวัลในครั้งนี้นะครับ ขอบพระคุณที่ท่านได้เล็งเห็นคุณงามความดีที่ผมได้สะสมมาตั้งแต่ชีวิตในการทำงาน ตั้งแต่รับราชการผมรับราชการปี 2538 นะครับก็รับราชการตำรวจ ก็ ถึงปี 2556 ก็ได้ลาออกมาทำงานทางด้านการเมือง ปัจจุบันนี้ผมดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคไทยสมาร์ท ตลอดชีวิตการทำงานผมเองยึดมั่นใน หลักความซื่อสัตย์สุจริตความเที่ยงตรงคุณธรรม เพราะนั้น ในการที่ทำพรรคต่อไปก็ยังจะยึดในหลักการนี้ก็คือหลักของ ความซื่อสัตย์สุจริตยึดผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญประโยชน์ชาติบ้านเมืองต้องมาเป็นอันดับหนึ่งฮะขอบพระคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อประวิตร เรืองศิริกุลชัย เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคไทยสมาร์ทนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการและก็ทุกท่านที่เกี่ยวข้องทำให้วันนี้ผมได้รับรางวัลนะครับ พระกินรีคนดีของสังคม ขอบคุณมากครับ ก่อนจะพูดถึงเรื่องต่อไป ผมอยากจะยกประเด็นของ ชัชชาติ fever นะครับ <laughs> ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยได้เรียนห้องเดียวกับผม ห้องคิงเตรียมอุดมศึกษา และนอกจากนี้เนี่ยท่านยังได้รับทุนไปเรียน MIT ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลก เป็นมหาวิทยาลัยเดียวกับท่านหัวหน้าพรรคของเรา แถมจุดยืนของท่านเนี่ยก็ยังเหมือนคล้ายกับพรรคเรามาก ก็คือมุ่งพัฒนาชาติบ้านเมือง ช่วยเหลือประชาชน ผมเผอิญได้ไปรับทุนรัฐบาลญี่ปุ่น เรียนด้านเศรษฐศาสตร์ ความเป็นเลิศทางวิชาการคืออะไร ผมได้คิดค้นทฤษฎีใหม่ขึ้นมา เรียกว่าไทฉี econ ซึ่งหักล้างทฤษฎี macro econ เดิมทั้งการเงินและการคลัง มันจะมีประโยชน์อย่างไรทราบไหมครับ มันจะมีประโยชน์ที่จะทำให้เราสามารถฟื้นเศรษฐกิจชาติได้ โดยรัฐบาลไม่จำเป็นต้องกู้ เราสามารถที่จะสกัดเงินเฟ้อได้ โดยที่ไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งนี่เป็นเรื่องใหม่สำหรับโลกเลยนะครับ ดังนั้นผมอยากจะขอร้องให้ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ รวมถึงรัฐบาล ของประเทศต่างๆ ได้เข้ามาศึกษาวิชาความรู้ใหม่นี้ เพื่อปรับปรุงนะครับ นโยบายทางการเงินและการคลังให้เหมาะสม เพื่อรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่กำลังเดินเข้ามานะครับ ก็ฝากไว้ด้วย แต่ว่าโดยเฉพาะ ธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็กระทรวงการคลังของรัฐบาลไทยต้องรีบเร่งเลยครับ ผมบอกได้เลย ขอบคุณมากครับ